พร้อมแล้วแฟนมีตวันนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ
ตื่นเต้นมากๆค่ะ ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้โชว์ต่อหน้าคนแบบเป็นพันครั้ง
ใช่
เออ
แรกอะไรอย่างเงี้ยก็ตื่นเต้นค่ะ
ใช่ค่ะก็ หมายถึงว่าในในโชว์ในวันนี้ก็จะมีแบบหลายรูปแบบมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเราก็ใช้เวลาฝึกซ้อมกันแบบอาทิตย์ที่แล้วพวกเราเอ้ยอาทิตย์นี้นี่แหละพวกเราซ้อมกันทุกวันเลยค่ะใช่
อืม อืม เออ เออ
ใช่
ซ้อมหนักขนาดไหนคะใช้ระยะเวลาในการซ้อมต่อวันยังไงบ้าง
ก็เอาให้เป๊ะอะค่ะแบบว่า
อืม
ใช่
ไม่ลืมให้แบบกล้ามเนื้อจำท่าได้จริงๆเลยอะ
แล้ววันนี้แฟนมาโหแน่นมากมหาศาลเลย
ใช
ใช่ค่ะมาจากทุกที่เลยอะ
่
อืม
มาแบบว่าทั้งมาจากต่างจังหวัดมาจากต่างประเทศแบบครบมากเลยค่ะแล้วก็มีคนในกรุงเทพก็เยอะมาก
อืม ความพร้อมของเราก็คือครบร้อยแล้วเต็มตัว
ๆเกินร้อยแล้วค่ะพวกเรา
เกินร้อยเกินร้อยแน่นอน
เกินร้อย การโชว์ครับรอบนี้มันจะยังไงบ้างเราจะเตรียมอะไรมีร้องมีเต้นมีเล่นยังไง
อุ้ย
อุ้ย
มีครบเลยมีครบทุกอย่างเลยรับรองว่าทุกคนอ่ะได้ความสนุกกลับไปแน่นอนไม่ใช่แค่ดูโชว์ของพวกเรานะแต่ว่าทุกคนก็จะได้เป็นส่วนหนึ่ง
อืม
ของพวกเราด้วยค่ะ
ก็คือแฟนๆจะต้องมีส่วนร่วมกับเรา
เอาแน่นอนสิ
ใช่
เอ
ค่ะ
ค่ะทุกคนจะได้แบบกลับบ้านอย่างอิ่มเลยค่ะ
อ
ใช
คือครบทุก่รสไม่ว่าจะเป็นหวานหวานเปรี้ยวสนุกซูซ่า ว้าวซ่าเผ็ดร้อนอะไรอย่างเงี้ยมาครบหมดเลย
ยังไงบ้างหมายถึงว่าเขาจะต้องเล่นกับเรายังไงบ้าง
ไม่ต้องติรอดูโชว์เลย
อุ๊ยอันนี้
นี่
ค่ะจริงๆไม่ต้องเตรียมตัวอะไรคือเตรียมใจ
อีกคนอยากพูดอีกคนอยากพูด
ต้องเบรกเบรกไว้ก่อนเบรกไว้ก่อน
ใช่
เออ
ใช่เราอาจจะยังไม่ควรตอบคำถามอะไรมากมายตอนนี้เดี๋ยวจะหลุดหมดไม่ต้องดูโชว์พอดีนะคะ
เออเออ เออ เออ เขาเรียกว่า เขาเรียกอะไรเออมันครั้งนี้ก็คือต่อความฝันของเราอย่างหนึ่งแล้วเหมือนกัน จะมาจากความฝันที่เตรียมว่าจะมีแฟนมิตให้แฟน
ใช่ค่ะใช่ใช่ก็ความฝันหลายๆอย่างเนาะทั้งอันนี้ก็เป็นอีกก้าวหนึ่งของพวกเราอะค่ะหลังจากที่ซีรีส์ on จบไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนเป็นการคืนความสุขให้กับทุกคนด้วยที่ทุกคนแบบคอย
ๆอือฮึ
support พวกเรามาตลอดแล้วก็ในอีกแง่หนึ่งก็คือพวกเราได้โชว์ศักยภาพที่พวกเรามีเนาะให้ทุกคนได้เห็นกันเป็นโชว์ของพวกเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ วันนี้โชว์กี่ชั่วโมงครับ
เกือบเกือบสองชั่วโมงค่ะรวมทุกอย่าง
เราก็นอนมาเต็มอิ่ม บูสต์พลังมาเต็มที่
ใช่ค่ะ พร้อมพร้อม perform ทุกคนได้ดูกันแล้ว
เราจะไม่มีออกเนาะ
ไม่มีอ่อมแน่นอนค่ะ
ได้พูดคุยกับแฟนๆอินเตอร์ยังไงบ้าง สำหรับบทที่เนี่ยวันนี้อะไรเงี้ยเตรียมตัวกันยังไง
เตรียมตัวกันยังไงเหรอคะตามจริงทุกคนอ่ะแฟนๆอ่ะรู้อยู่แล้วว่าเราซ้อมทุกวันเพราะว่าเราจะคอยอัปเดตให้แฟนๆรู้ตลอดว่าแบบเอ้ยวันนี้มาซ้อมนะเจอ
เออ
วันนี้เราทำ
กันนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อะไรวันนี้เรียนร้องเพลง
ตื่นเต้นแล้วใช่ อะไรอย่างเงี้ยก็มีอัปเดตให้แฟนๆรู้ตลอด
อาจจะลองพูดบอกกับแฟนๆเขาหน่อยหนึ่งดีกว่าว่าเนี่ยอีกไม่กี่นาทีเราจะเจอกันแล้ว
อุ๊ยอีกไม่กี่นาทีเลยเหรอเออใช่
ตอนนี้กี่โมงจริง
ไปซ้อมแล้ว
จริงเหรออุ้ยอีกอึดใจเดียวค่ะไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเราก็จะได้เจอกันแล้วแล้วก็ได้ร้องเล่นเต้นรำให้ทุกคนได้ดูกันแล้วค่ะ
ใช่
เห็นว่าเตรียมชุดอะไรมาเยอะแยะไปหมดเลย
ใช่ค่ะเปลี่ยนกันแบบไฟไหม้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ มีโซ่ไหม
อันนี้คือชุดสัมภาษณ์อย่างเดียวค่ะ
เออ
อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ชุดขึ้นเวทีนะคะทุก
เออเออ
ใช่ทุก
คน
เออเออ
คนนี่คือชุดสัมภาษณ์สื่อนะคะ
ยังไม่ใช่นะคะ
แต่ก็มันก็มีธีมใช่ไหม
มีธีมค่ะ มีธีม ถ้าทุกคนเห็นเวทีก็น่าจะรู้เลยว่าโอ้ธีมอะไร
อ๋อ
แต่เดี๋ยวพวกเราก็จะมีมีบอกในในแฟนมีตของพวกเราเหมือนกัน
ใช่ใช่
สิบสองชุด เตรียมไว้
โอ
โอ้อาจ้จะยังค่ะ
อาจจะยังนะ
อาจจะยังค่ะน่าจะ
ตรงนี้ก็คือชุดเต้นก็จะชุดหนึ่งชุดร้องก็จะชุดหนึ่ง
ใช่ ก็มีมีหลายแนว
เปลี่ยนทุกเพลงค่ะ
ว้าจริง
จริงค่ะ มีกี่เพลงก็เปลี่ยนตามนั้นเลยค่ะ
แฟนๆคาดหวังแล้วว่าจะได้เห็นชุดสวยๆงาม
ใช
เขาขนาดไห่นอะ
ๆเออ
รอดูดีกว่า
แต่ว่า
มีพี่ลีน่าเขา
ฮะ
เขาอะไร
อ๋อเปล่าเปล่าไม่ก็พี่ถามถึงชุดหนูก็เลยนึกถึงชุดตัวเองว่าเอ้ยมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เหมือน พี่พี่ถามจนรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะหลุดออกหมดเลยไหม
fitting พร้อมแล้ว
ใช่
เนี่ยรู้สึกว่าแบบ
อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อ
อืม พูดไว้ก่อนค่ะพูดไว้
น
มีความอลังการขนาดไหน
ไม่ตอบอะไรเลยได้ไหม
บอกเลย
ก็อลังการหนูเรียกได้ว่าอลังการตามทีมที่วางไว้ดีกว่าเพราะว่าทางเขาก็คิดมาแล้วแหละว่าอยากให้เป็นธีมแบบไหนแล้วหนูรู้สึกว่าชุดอ่ะมันลิงก์กับธีมนั้นได้แบบชัดเจนมากๆเลยค่ะมันแบบมีความแบบว่า
อ่า
ไม่อยากจะพูด
แฟนตาซีเออไม่อยากจะพูด <laughs> เปล่า
เออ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 
คือมันมีมันมีหลายแบบ
กลัวหลุด
หลายแบบ
มากค่ะ มันไม่ได้เป็นแค่ตามธีมเลยคือมันมีทั้งตามธีมแล้วก็หลุดบ้างแล้วไม่ใช่หลุดแต่เขาเรียกว่าอะไรแบบ
นะฮะ
เอาเป็นว่าเราดูดีกว่าไหมคะ
เราดูเอออ่ะแล้วมาเรื่องเพลง
มันจะสีสันสดใสมาก
มาเรื่องเพลงมาที่จะร้องบ้าง
ค่ะ
ครับผมกับพลังเสียงร้องของเรามันจะต้องยังไงบ้าง
โอ
อือ้หือ
ไฮสุดๆเลย นึกว่าตัวเองเป็นนักร้องไปสักช่วงชั่วขณะหนึ่งค่ะแบบว่า
จริง
ว้าวแบบว่า
มีการร้อง ad-lib แบบว่า ว้าว
ใช่
แสดงว่ามีเพลงยากมาโชว์ด้วย
มีค่ะ
ยากทุกเพลง
ตอน ตอนเรียน
<laughs>
ตอนเรียนร้องเพลงว่าเราแบบโอ้ my god ร้องยังไงเนี่ย
เออ
ใช่
แต่ก็มีเพลงง่ายมารวมด้วย
ไม่ใช่ไม่ได้เรียกว่าเพลงง่ายนะคะแต่อาจจะเป็นเพลงที่พวกเราถนัดอะไรอย่างเงี้ยคุ้นเคย
คุ้น คุ้นเคยที่แบบเคยฟังกันบ่อยๆอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่ อืม
รวมถึงท่าเต้น
ใช่ค่ะ
ทุกคนคาดหวังแล้วว่าจะต้องมีท่าเต้น
ใช่ค่ะ
จะจะสอนซ้อมตรงนี้เท่าไหร่ไหมเผื่อใครๆไปเล่นบนนู้นพร้อมกัน
เนี่ยพี่ชอบให้หนู spoil
เราต้องเราต้องโชว์ก่อนนะคะ
ชอบให้หนู spoil ตลอดเลย่อ่ะ
ใช
เออ
พี่พี่ให้โอกาสได้พวกเราได้โชว์ก่อนนะคะ
เออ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 
เกสวันนี้จะพิเศษขนาดไหนคะ
อุ๊ย
อุ้ย
เฮ้ยมีเหรอมีเหรอ
เรามีด้วยเหรอ
มีด้วยเหรอคะ
หืม
ไม่แพ้เสียงในหัว
มี
เฮ้ย
มีเหรอ ไม่มีนะ ไม่มีนะไม่มี
มีหรือเปล่า
ไม่มีเลย
ไฮโน้ตแล้วไฮโน้ต
ไอ้นุช สูง
ก็คือสนุกแน่
สนุกค่ะสนุกแน่นอนหนูพร้อมแล้วเนี่ยลงไปเต้นเลยได้ไหม
โอ้โห
จริง
อ่ะฝากหน่อยดีกว่าครับผม เชิญ
ไม่เห็นขออนุญาตค่ะ
เรียกเลยนะ เออ
ขออนุญาตเห็นมีไปชมโปรเจกต์ที่เป็นแฟนทำให้เป็นไงบ้าง
อ๋อเมื่อกี้จะลงไปแล้วเออ
อ๋อใช่ เออ
เป็นไงบ้างคะ
โหแบบว่ารู้สึกดีใจมากๆ เพราะว่า แฟนๆรู้เลยว่าพวกเขาตั้งใจทำให้พวกเรามากมันมีหลายธีมมากๆเลย
อืม
แล้วก็แบบที่สำคัญคือมี photo booth ด้วยอะไรเงี้ยคือน่ารักน่ารักมากๆค่ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่แฟนคลับไทยนะคะ มีแฟนคลับจากต่างประเทศด้วยที่เขาเหมือนแบบทำบูธให้อะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะจากทุกคนที่ที่ทำสิ่งนี้ให้กับพวกเราค่ะ
อืม
ใช่คือพวกเราไปเดินดูแล้วแบบโหทุกคนนี่คือทุกคนใช้ความตั้งใจแบบสุดๆเลย เพราะว่า detail เล็กๆน้อยๆมันเยอะมากเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นดอกไม้การเลือกดอกไม้หรือว่าแบบดีไซน์ใดๆบน backdrop หรือว่าพวกกิมมิคต่างๆอะไรอย่างเงี้ยคือแบบประทับใจมากขอบคุณมากๆจริงๆค่ะก็
ใช่
photo booth ที่ถูกใจพวกเรามากเพราะว่าเราเป็นสองคนที่ชอบถ่ายรูป
ใช่เหมือนแฟน
เออ
คลับรู้ว่าพวกเราเคยไป
photo booth
เออไปถ่ายรูปกันที่ photo booth
อะไร
ไปถ่ายรูปกันใน photo booth
เออ โอเคขอบคุณ
นี้มี live stream ด้วยค่ะแฟนๆที่ไม่ได้ชม
อืม
วันนี้เอ่อ
วันนี้สามารถชมทาง live stream
ใช่ค่ะ
ก็ใช่
ที่ไม่ได้มา
สำหรับใครที่ไม่ได้มาวันนี้นะคะ ไม่เป็นไรเลย เพราะว่าเรามี live streaming ที่ให้ดูไลฟ์เลยค่ะ มีทุกขั้นตอนเลยก็หวังว่าเราจะได้เจอกันในนั้นนะคะ สวัสดีทุกคนจากออนไลน์ค่ะ
โอเคขอบคุณค่
ขอบคุณ
ข
ะ
ค่ะ
อบคุณค่ะ
ขอบคุณ